เซียนอีกนะครับพี่น้อง เซียนอีกนะครับพี่น้อง คือพี่น้องบอกว่า ทักทายมาว่าไม่เคยเจอบางคนไม่เคยเจอหัวลำโพงมาเป็นสิบสิบปีแล้วเขาบอกบางคนก็ตั้งแต่สมัยก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ ครับพี่น้องสวัสดีครับ คลิปหน้าหัวลำโพงสดๆเลยนะครับพี่น้อง นะครับ คลิปหน้าหัวลำโพงสดๆเลยนะครับพี่น้อง นะครับ คลิปหน้าหัวลำโพงสดๆเลยนะครับพี่น้อง นะครับ ขอถ่ายทำคลิป หน้าหัวลำโพงสดๆเลยนะครับพี่น้องนะครับ หน้าหัวลำโพงสดๆเลยนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ถ่ายทำคลิปครับพี่น้องนั้นจะมี ความสะอาดมากกว่า ตรงกันข้ามหัวลำโพงนะครับ แล้วข้างๆหัวลำโพงมันก็จะมีเซเว่นอีกนะครับพี่น้อง นะครับ ถ่ายตึกตึกตึกหน้าหัวลำ ตึกหน้าหัวลำโพงนะครับพี่น้อง แล้วกลับมาก็เจอช้างสารกว่าเก่านะครับ คือพี่น้องบอกว่า ทักทายมาว่าไม่เคยเจอบางคนไม่เคยเจอหัวลำโพงมาเป็นสิบสิบปีแล้วเขาบอกบางคนก็ตั้งแต่สมัยก่อน โพงก็เยอะเหมือนกันนะครับพี่น้อง ถ่ายตึกหน้าหัวลำโพงนะครับตึกสูงๆนะครับ นะครับพี่น้องนะครับ นกนกก็ยังขอถ่ายทำคลิป หน้าหัวลำโพงสดๆเลยนะครับพี่น้องนะครับ หน้าหัวลำโพงสดๆเลยนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ถ่ายทำคลิปหน้าและเดือนต่อๆไปปีหน้าปีต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดี ตึกหน้าหัวลำโพงนะครับพี่น้อง แล้วกลับมาก็เจอช้างสาม นะครับ แต่ตึกพวกนี้ก็เสียนอีกนะครับพี่น้อง เคยมาทำงานอะไรพวกนี้เห็นเห็นหัวลำโพงเขาก็ดีใจ ธรรมดาพี่น้องผมก็ดีใจเหมือนกันแหละนะครับ ที่ผมได้ถ่ายทำไปให้พี่น้องได้ดูนะได้เห็นได้ชอบ นะครับ แต่ตึกพวกนี้ก็ว่าเก่านะครับ ว่าเก่านะครับ นะครับ แต่ตึกพวกนี้ก็ ตึกหน้าหัวลำโพงนะครับพี่น้อง แล้วกลับมาก็เจอช้างสามเสียนอีกนะครับพี่น้อง เคยมาทำงานอะไรพวกนี้เห็นเห็นหัวลำโพงเขาก็ดีใจ ธรรมดาพี่น้องผมก็ดีใจเหมือนกันแหละนะครับ ที่ผมได้ถ่ายทำไปให้พี่น้องได้ดูนะได้เห็นได้ชอบได้ชมนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แหละครับพี่น้องเอาไว้พบกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปวันหน้าและวันต่อๆไปเดือนเดิมครับพี่น้องนั้น จะมี ความสะอาดมาก นะครับ แต่ตึกพวกนี้ก็ เดิมครับพี่น้องนั้นจะมี ความสะอาดมากโพงก็เยอะเหมือนกันนะครับพี่น้อง ถ่ายตึกหน้าหัวลำโพงนะครับตึกสูงๆนะครับ นะครับพี่น้องนะครับ นกนกก็จะเคยมาทำงานอะไรพวกนี้เห็นเห็นหัวลำโพงเขาก็ดีใจ ธรรมดาพี่น้องผมก็ดีใจเหมือนกันแหละนะครับ ที่ผมได้ถ่ายทำไปให้พี่น้องได้ดูนะได้เห็นได้ชอบโพงก็เยอะเหมือนกันนะครับพี่น้อง ถ่ายตึกหน้าหัวลำโพงนะครับตึกสูงๆนะครับ นะครับพี่น้องนะครับ นกนกก็อยากได้ชมนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แหละครับพี่น้องเอาไว้พบกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปวันหน้าและวันต่อๆไปเดือน หน้าและเดือนต่อๆไปปีหน้าปีต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีกว่าเก่านะครับ ถ่ายตึกตึกตึกหน้าหัวลำโพงครับพี่น้องสวัสดีครับ นะครับ เนี่ยแต่ตึกพวกนี้ก็ ตึกหน้าหัวลำโพงนะครับพี่น้อง แล้วกลับมาก็เจอช้างสารกว่าเก่านะครับ ตึกหน้าหัวลำโพงนะครับพี่น้อง แล้วกลับมาก็เจอช้างสาร เคยมาทำงานอะไรพวกนี้เห็นเห็นหัวลำโพงเขาก็ดีใจไง ธรรมดาพี่น้องผมก็ดีใจเหมือนกันแหละนะครับที่ผมได้ถ่ายทำไปให้พี่น้องได้ดูนะได้เห็นได้ชอบ นะครับ เนี่ยแต่ตึกพวกนี้ก็คลิปหน้าหัวลำโพงสดๆเลยนะครับพี่น้อง นะครับ เสียงอีกนะครับพี่น้อง หน้าและเดือนต่อๆไปปีหน้าปีต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีเสียงอีกนะครับพี่น้อง ถ่ายตึกตึกตึกหน้าหัวลำ ได้ชมนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แหละครับพี่น้องเอาไว้พบกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปวันหน้าและวันต่อๆไปเดือน ยังเหมือนเดิมนะนึกมามากินข้าวก็ยังเหมือนเดิมยังมีนะพี่น้อง นะครับเห็นไหมที่คนเดินนะครับ นะครับเห็นไหมเห็นไหมนั่นกำลังลงมานะเดิมครับพี่น้องนั้นจะมี ความสะอาดมากกว่าเก่านะครับ เดิมครับพี่น้องนั้นจะมี ความสะอาดมาก เดิมครับพี่น้องนั้นจะมี ความสะอาดมาก ถึงหน้าหัวลำโพงนะครับพี่น้อง แล้วกลับมาก็เจอช้างสารได้ชมนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แหละครับพี่น้องเอาไว้พบกันคลิปหน้าและคลิป